เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า ThaiPixel ครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นการผจญภัยไปเรื่อยเลยนะผมนะฮะเป็นการแบบว่าเล่นตามเนื้อเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นี้เขานะฮะซึ่งผมคงไม่ได้มารีวิว spawn หรืออะไรทำนองนี้นะครับก็ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา4 ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับผมคนเล่นก็มีประมาณนี้นะฮะก็อาจจะห่างหายกันไปนานนิดนึงเนาะโอเค ผู้เล่นใหม่วิธีเล่นเบื้องต้นก็ตามนี้ผมนะฮะรับภารกิจหลักตี monster เก็บเงินซื้ออาหารแล้วก็ ซื้อ item นะฮะคุณผู้ชม ต้องการสร้างบ้านให้ซื้อป้องกันบ้านนะผมเนี่ย5x5 เพื่อไปสร้างบ้านเก็บ item รับภารกิจตกปลาต่างๆมากมายคุณผู้ชมก็สามารถมาอ่านได้ผมซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็จะไม่อ่านนะฮะเนื่องจาก หลายๆอย่างที่ผมรู้แล้วผมเนี่ยเรามาดูทางด้านคำสั่งกันบ้างครับผมเนี่ยก็มีกด E เมนูหลักกด L ดูภารกิจ กดปุ่ม R ครับ item ครับผมเนี่ยกดปุ่ม H นะครับแลกเปลี่ยน item กดปุ่ม V แปลงร่างผมแล้วก็นี่คือคำสั่งเบื้องต้นต่างๆนะฮะ โอเคผมเกิดมาตอนแรกก็จะมีใบรับอาวุธเผ่าระดับหนึ่งครับผมแล้วก็เนื้อไก่สุดอร่อยอีก2ชิ้นนะฮะ
จุดเริ่มผู้เล่นใหม่เชิญทางนี้เลยครับ
รวมถึง 1 gem แล้วก็การ์ดเริ่มต้นเสริมสวย
จุดเริ่มผู้เล่นใหม่เชิญทางนี้เลยครับ
นะครับห้ามซื้อขายแลกเปลี่ยนนะผมแล้วก็การ์ดเริ่มต้นเปลี่ยนเผ่านะฮะ
เริ่มผู้เล่นใหม่เชิญทางนี้เลยครับ จุดเริ่มผู้เล่นใหม่เชิญทางนี้เลยครับ
ผู้เล่น 10 เต็มเต็ม 80คำเตือนห้ามผู้เล่นโยนของลงพื้นแลกเปลี่ยนกัน2ห้ามผู้เล่นพิมพ์ข้อความเดิมซ้ำๆว่าผมนะฮะก็ ตรงนี้เนี่ยเป็นกฎที่คุณผู้ชมควรอ่านทั้งหมดนะฮะผมก็จะให้คุณอ่านครับ stop ไว้ โอเค นะ คุณอ่านไม่ทันก็กด stop ไว้เอาเองแล้วกันนะฮะอันนี้คือห้องจุ
จุดเริ่มผู้เล่นใหม่เชิญทางนี้เลยครับ จุดเริ่มผู้เล่นใหม่เชิญทางนี้เลยครับ
ดเริ่มผู้เล่นใหม่ผมนะฮะ ผมเป็นผู้เล่นใหม่ผมก็ต้องเดินมาตรงนี้ครับ ฟึบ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 ห้องเลือกเผ่าผมเนี่ยคำแนะนำก่อนกดเลือกเผ่าครั้งแรกเลือกฟรี
ห้องเลือกเผ่าผู้เล่นใหม่สามารถเลือกเผ่าได้ฟรีสามเผ่าหลักห้องเลือกเผ่า
เมื่อเข้าไปเลือกเผ่าแล้วให้เลือกเผ่านั้นๆก่อนฮะ ห้ามกดออกจากที่นั่นก่อนจะกดเลือกเผ่า
ผู้เล่นใหม่สามารถเลือกเผ่าได้ฟรีสามเผ่าหลัก
ไม่งั้นคุณจะได้เผ่านักรบผมนะฮะ
ห้องเลือกเผ่า
ถ้าเลือกเสร็จก็สามารถออกได้ผมตามนี้ฮะดูตามผมเลยนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผม
ผู้เล่นใหม่สามารถเลือกเผ่าได้ฟรีสามเผ่าหลัก ห้องเลือกเผ่า
คุณผู้ชมอาจจะดูคลิปนี้จบก่อนแล้วค่อยเข้าไปถ่ายก็ได้นะฮะ
ผู้เล่นใหม่สามารถเลือกเผ่าได้ฟรีสามเผ่าหลัก
ชึบ ถือใบก่อนเลือกเผ่า เลือกมานี้ผมนะก็จะมี นักรบมีภูตป่านะครับผมแล้วก็มีครึ่งมังกรนะซึ่งส่วนตัวเนี่ย ใน part นี้นี่ผมอยากเป็นภูตป่าหรือนักรบดีวะผมขอเป็นนักรบแล้วกันนะฮะแล้วเราก็สามารถกดออกได้เลยครับปุ๊บออกมานี่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็จะเป็นนักรบแล้วนะฮะ Caster Star
ห้องเลือกเผ่า
ซึ่งนักรบนี่ดูยังไงวะเนี่ย
ผู้เล่นใหม่สามารถเลือกเผ่าได้ฟรีสามเผ่า
แสดงอารมณ์สะสมการ์ดตั้งร้านค้ายามานะ
ห้องเลือกเผ่า ผู้เล่นใหม่สามารถเลือกเผ่าได้ฟรีสามเผ่า
ช่องสวมใส่ เอาง่ายๆอ่ะคือ
ห้องเลือกเผ่า ผู้เล่นใหม่สามารถเลือกเผ่าได้ฟรีสามห้องแลกอาวุธผู้เล่นใหม่สามารถแลกอาวุธเฉพาะเผ่าของผู้เล่นได้
เราเป็นนักรบแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ มันไม่ได้บ่งบอกอะไรขนาดนั้นนะครับห้องเสริมสวยนะฮะ คำแนะนำกด G ปิดผมก่อนเริ่มนะครับโอเคแล้วก็ถือใบนี้ไว้ผมจากนั้นก็ทำการเดี๋ยวนะ แลกอาวุธเลยวะเนี่ย
สวัสดีแลกอาวุธของเผ่าเธอไปก่อน
ใบรับอาวุธเผ่าหนึ่งอันนี้คืออาวุธของนักรบนะฮะ อันนี้คืออาวุธนักรบนะครับ กระบองไม้ความรุนแรงแค่2เองเหรอ คุณสามารถตีบวกได้ด้วยนะครับแลกเลยฮะนี่ แล้วก็เรามาแต่งตัวกันนะผมซึ่งแต่งตัวยังไงเหรอ
ห้องเสริมสวยผู้เล่นใหม่สามารถเสริมสวยได้ฟรีหนึ่งครั้ง
เข้ามาตรงนี้ครับ เดี๋ยวนะเสริมสวยตรงนี้ เรามาเลือกทรงผมกันก่อนเลยครับ อันไหนดีวะเนี่ย อันนี้ใช่ปะโอ้โห waffle shuffle shuffle เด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  shuffling ติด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 โอเคซึ่งใน part นี้เนี่ยผมก็ขอผมแบบว่า ผมอยากได้ผมแปลกๆผมเป็นนี่ดีกว่า นี่อันนี้ผมอยากแปลกและแหวกแนว ซึ่งผมจะต้องสีแปลกๆฮะ สีแดง นี่เท่เลยอะไรไม่รู้ หน้าตาก็แบบว่าเวอร์ๆหน่อย <gasps> อะไรประมาณนี้นะครับเสื้อผ้าก็ แบบนี้ดีปะวะอย่างนี้ได้อยู่แต่ว่า อย่างนี้ก็โป๊ไปบ้า ผมขอเป็นนี้แล้วกันนะครับผมนี่สุดยอดครับกดออกได้เลยครับนี่เท่หัวเบลเลอร์เทอร์เลยนะเนี่ยสุดยอด นะครับไป quest แรกคลิกป้ายเลยครับผมนะในตามนี้ ผู้ฝึกชาวบ้านนะ quest เริ่มต้น
สวัสดีจ้า ฉันคือผู้ฝึกสอนให้ชาวบ้านอย่างเธอได้เป็น
สวัสดีจ้าฉันคือผู้ฝึกสอน ให้ชาวบ้านอย่างเธอ
แล้วเธอต้องการเป็นทหารกับเขาบ้างไหมอะ
ได้เป็นทหารกล้านะจ๊ะ และเธอห้องการเป็นทหารกับเขาบ้างไหมอ่ะ
โอเค งั้นเธอ
ต้องการดิครับ
กด L เพื่อ
ต้องการมากๆ
นะจ๊ะ
โอเคเราอ่านไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะฮะรับมาก่อนดู quest ครับกำจัดโยโย่10ตัวซึ่งโยโย่อยู่ไหนครับเนี่ยโยโย่ เดี๋ยว โปรโมชั่นเติมได้แต้มสะสมแลกรางวัลฟรีเวอร์อะไรวะ web shop เนี่ยคุณผู้ชมนี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วใครแต่งชุดมาไทยหรืออะไรวะน่ะโอ้เท่ โอ้โหทำไมหน้ายิ้มอย่างนี้ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขาโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มตีโยโย่กันเลยครับผมนะฮะ ซึ่งทำไมมันค้างมาเนี่ย โอเคเรียบร้อยสวัสดีโยโย่พวก ผมขอเปิดเสียงแป๊บนึงนะฮะ อ่ะ ยา จะตายไหมเนี่ยเราจะตายไหมเนี่ยเราโยโย่ ต้องตีโยโย่ต้อง10ตัวนะครับคุณผู้ชมฮะเรียบร้อย1ตัวได้ไปแล้วครับ1เต็ม10นะฮะคุณผู้ชมซึ่ง กว่าจะตายตรงนี้ ยากลำบากมากๆได้ปะวะ ไม่ได้อีบ้า โอเคเดี๋ยวโยโย่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ทำไมต้องมาแย่งกันด้วยผมจะได้ทำไหมเนี่ย quest ให้ตายจริง นะ อาวุธโหดจัง เดี๋ยวแซวเด็กแนวไม่ชอบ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 เรียบร้อย ได้ตัวที่2แล้วนะครับสุดยอดฮะ สุดยอดฝุดๆไปเลยฮะ ไปไหนดีวะเนี่ยตีต่อดีครับ คิวบิดวาเลนไทน์ตีแม่งลงน้ำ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  ตีลงน้ำไหมครับ มาเด้มาเด้ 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 มาเด้โอเคตายไปโอเคผมตอนนี้ก็3ตัวแล้วนะฮะ ซึ่ง quest แล้วเนี่ยก็จะยากลำบากนิดนึงเนื่องจาก คือยังไงเราเป็นเด็กน้อย wannabe ใช่ปะ นะฮะซึ่งผมก็คงไม่ได้มาเล่นอะไรมากมายเนาะก็มาทำ quest เรื่อยๆยาวๆไม่ยาว <laughs> บอกเล่นไม่เยอะ เดี๋ยวจะตายแล้วอุ๊ยอะไรอ่ะ คืออะไร ช่องสวมใส่ หิน monster เนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยใกล้ตายแล้วเดี๋ยว <laughs> ตายของจะตกไหมเนี่ยโอเคนะครับ ทำไมไม่ซื้อของก็ดูเงินแป๊บหนึ่ง เออว่ะมีตั้ง 3,195 พิกเซลแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อนะครับคุณผู้ชมฮะขอตีก่อน แป๊บนึง เราก็ต้องโชว์ความกากไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ฆ่าไปทั้งหมด4ตัวแล้วเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมขอไปช้อปปิ้งก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อเลยฮะ โอเคเหมือนเดิมครับผมนะฮะแล้วก็ทำการอะไรวะสุ่มแฟชั่นนินจาผม230พิกเซลซื้อมาครับ แล้วก็เรามาสุ่มเลยฮะฉุบได้อะไรครับผมได้นี่มา อะไรไม่รู้สีฟ้าๆสักอย่างหนึ่งครับ หน้ากากนินจาเงามืดโอเค เอามาใส่ก่อนเลยครับช่องสวมใส่หน้ากากอันไหนวะเนี่ย อันนี้เหรอ หน้ากากอันไหนวะเนี่ย ไอเทมแฟชั่นนี้บวกเลือดตั้งเยอะนะฮะบอกเลยว่าเยอะมากๆ อันนี้นะฮะ เพิ่มเลือด130โอเคซึ่งเดี๋ยวผมก็ขอไปซื้อของต่อไปกันเลยฮะเราคงแบบว่าไม่ได้เดินหาอะไรมากมายนะนี่ผมแล้วก็นี่คือร้านค้าที่แบบว่าอัปเดตสินค้าใหม่ๆเข้ามานะผมก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้ตรงนี้เลยนะฮะ มีอะไรบ้างเนาะ สีพ่นยานพาหนะกล่องสุ่มขวาน สุ่ม4สีซึ่งอันนี้เราเคยสุ่มไปแล้วนะฮะคุณผู้ชม กล่องสุ่มขวาน7สี ลุ้นขวานหลากสีผมเนี่ยคำเตือนต้องมีช่องว่าง1ช่องครับผมเนี่ยซึ่ง เราจะซื้อดีไหมเนี่ยโอ้โหนี่400พิกเซลแพงจังวะผมขอไปหาซื้ออาวุธแป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมเราต้องการอาวุธมากๆโอเคอ๋อร้านอาวุธอยู่นี่ครับผมเนี่ยคุณผู้ชมครับแหมเราพลาดไปได้ยังไงวะเนี่ย อันนี้คือใครวะ
สวัสดี
ครูฝึกทหารสวัสดีฮะเอ้า เราเดินมานี่แล้วเราเพิ่งสวัสดีเขา โอเคเดี๋ยวเราก็ ซื้ออาวุธแป๊บหนึ่งนะครับเน่ผมแล้วก็ตรงนี้ครับนี่คือร้านแฟชั่นนะฮะคุณผู้ชมก็สำหรับคนที่จะซื้อของแฟชั่นก็มาตรงนี้ได้ครับผมนะส่วนคนที่ชอบสร้างบ้านหรือว่า อยากจะตกแต่งบ้านคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาที่ร้านแต่งบ้านได้นะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นร้านปลีกครับผมเราจะมาทบทวนกันอีกนิดนึงนะฮะ รับเพิ่ม buff ธงกิวนะครับสมัครเข้ากิวของแอดมิน50พิกเซลซึ่งผมไม่เข้าครับผมจะเข้ามาที่ร้านแฟชั่นนะผมซึ่งเมื่อกี้ได้ที่มาใหม่ครับคิมล็อกนี่ฮะ สามารถดูเลเวลได้ทางด้านซ้ายมือบนนะครับผมคุณผู้ชมฮะเห็นปะ เลข30นะโอเคเดี๋ยวเราก็ขอแต่งตัวแป๊บนึงนะฮะนี่นะผมซื้อโล่ทองคำมาฮะคลิกขวาผมเนี่ยได้อะไรครับผมคุณผู้ชมเฮ้ยเหมือนจะเป็นของดีครับผมนะฮะ ได้อันนี้มานกทองคำติดตามครับผมซึ่งเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะฮะช่องสวมใส่อันนี้ปะ อันไหนวะ อันนี้เอ้ย สุดยอดอยู่ครับผมเนี่ยบวกเลือดอีก100นะครับคุณผู้ชมตอนนี้นี่คือเลือดผมเยอะมากๆสุ่มหน้ากากเอเชียน่ากลัว ซึ่งหน้ากากเรามีแล้วสุ่มชุดแฟชั่นเทพเอเชียลองดูครับจะเป็นยังไงฮะ ชุดเซตนักรบมังกรนะผมเป็นยังไงครับ ประเภทชุดนักรบมังกรต้องมีช่องว่าง2ช่องถึงจะได้รับชุดแฟชั่นนักรบมังกร เอ้ยอย่าบอกนะเราได้เป็นอาชีพมังกรด้วยช่องสวมใส่ ชุดแฟชั่นนักรบมังกรนะผมก็ต้องเปิดอีกเหรอ หรือว่าต้องไปแลกครับผมเนี่ยอันไหนวะ เราต้องไปแลกกับใครผมยังหาไม่เจอเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอหาแป๊บนึงว่า เราต้องไปแลกอะไรยังไงกับใครนะครับคุณผู้ชม แป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวชุดแฟชั่นนางรบมังกรชุดแฟชั่นนะผมเนี่ยได้จากกล่องสุ่มสมบัติแฟชั่นเอเชียหายากโคตรเทพสุดอลังการจริงอะ เอาใส่ได้เลยเหรอ่ะ มันอ๋อมันไม่ได้บวกอะไรเลยอ่ะอ๋อคือมันไม่ได้บวกอะไรเลยเนี่ย อะโถผมควรจะดีใจไหมเนี่ยนี่เหรอโอ้ แต่ว่ามันดูอลังการจริงเนี่ยคุณผู้ชมครับ ผมว่ามันอลังการเวอร์วังโอ้โห เอ้ยดวงดีศาสตร์ นี่คือผมดวงดีแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะแลก buff แลก buff ตรงไหนครับ อ๋อนี่ครับผมแลก buff ตรงนี้นะฮะมันก็ไม่ได้บวกเลือดโหดหรือว่า อลังการอะไรมากมายเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ เราสามารถนำมาแลกตรงนี้ได้ครับคุณผู้หญิงคนนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวนะ มันไม่มีอะเราจะแลกยังไงวะเนี่ย กำเบย กำแล้วไง การ์ดนักรบมังกร หลังอันนี้เหรอ ก็ไม่มีอีก ตัวไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวช่างแม่งอ๋อนี้ผมเจอแล้วฮะโอ้โหเพิ่มเลือดตั้ง250เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ไอ้แล้วนึกว่าเป็นแบบกากๆอะไรเงี้ยคุณผู้ชมฮะมันได้อยู่อ่ะคุณผู้ชมครับสุดยอด ถือว่าจ้าเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะนะฮะคุณผู้ชมสุดยอดจริงๆแล้วก็ต่อไปเนี่ย อันนี้สุ่มหน้ากากซึ่งหน้ากากเรามีแล้วนะครับคุณผู้ชม หน้าวีหน้าโจ๊กเกอร์ผมว่าผมซื้อนี่ดีกว่าโล่หมีฝึบซื้อมาครับช้อปปิ้ง เยี่ยมตอนนี้มีเงินทั้งหมดกี่บาทเรามา test กันฮะ มันนี่มี 2025 ซึ่งถ้าคุณเติมเงินเยอะๆอย่างเงี้ยคุณก็สบายเลยครับ โล่ ไว้ไหนวะ มือซ้าย เฮ้ยอันเนี้ยอาวุธ ไว้ถืออาวุธเหรอครับ อาวุธนี่ก็ถือไม่ได้นะฮะ เฮ้ยนี่ถือได้เว้ยถือได้เว้ยเฮ้ยถือได้เว้ยเฮ้ยแต่ว่าเราใช้ไม่ได้ โอ้ my goodness โอเคถือไว้อย่างงี้ฮะ นั่นแหละนั่นแหละโอเคอันนี้เราจะไว้ ชิปหายกดผิดไปกดซื้ออีกอะไรวะ ลูกโป่งแครอทเราไม่ได้เจ้าเลยอ่ะ อันเนี้ย ไม่ได้จะเอาโอ้ my god ถ้าซื้อมาทำไมกี่บาทเนี่ย90พิกเซลป่ะโอ้โหตายจริง90บาท นี่ผมซื้อมาทำมะเขือเทศอะไรวะ เฮ้ย what the fuck use what the fuck dude เด็กน้อยสวัสดีจ้า ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นร้านปีกนะครับคุณผู้ชมฮะ เขียนว่าอะไรวะ จุดอะไรเนี่ยจุดรับยศ ช่างแม่ง <laughs> โอเคครับผมเนี่ยก็ปีกแฟชั่นใช้เหรียญกาชา ซึ่งเราต้องสุ่มหมุนเอานะฮะ นี่คือเหรียญกาชาเดี๋ยวเราลองสุ่มดูว่าผมคุณผู้ชมครับ วางไปฮะถูกเริ่มหมุนเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับโอเค ผมได้ปีกนี้ปีกออร่าหัวใจครับผมซึ่งเราก็ต้องแลกกับคุณคนนี้นะฮะ
สวัสดี
ออร่าหัวใจเดี๋ยว อันนี้ ผมเหลือแค่30โคตรกากบอกตรงๆ กากมาก
สวัสดี
แต่ว่ายังดีกว่าไม่มีใส่นะครับผมคุณผู้ชม ชุดปีกขีปีศาจ ปีกแฟชั่น เฮ้ยนี่ไง
สวัสดี
โหมันใช้เยอะมากครับคุณผู้ชมฮะ มันใช้เยอะเกินไปผมขอไม่เอาแล้วกันนะ <laughs> มันเยอะอะไรเบอร์นี้นะครับอันนี้คืออะไรวะ รับยศอัศวินรับยศจอมพลฮะนักรบ เดี๋ยว การ์ดนี่ไง ฝึกแรกเลยตอนนี้นี่ผมเป็นนักรบมังกรแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่อ้าวชิบหายแล้วจาก caster เป็นนักรบมังกร โอ้ my god โอ้ my god นะ โอ้โหจากแบบว่ายศ caster กลายเป็น นักรบมังกร นักรบมังกรผู้ยิ่งใหญ่แน่ผู้ยิ่งใหญ่ นักรบมังกรผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยครับทิ้งยศ caster ไปเป็นยศมังกรนี่กูคิดยังไงอยู่เนี่ย เฮ้ยตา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 ยโอเคไม่เป็นไรนะครับ อาวุธดาบนินจา damage 22บวก ดาบในมือเรานี่ damage เท่าไหร่วะ ความรุนแรง20เองอะเดี๋ยวก่อน สุ่มแฟชั่นนินจาเดี๋ยว มีอะไรบ้างครับผม ตามนี้นะฮะโล่นินจงโล่นินจา โล่นินจาบวก130โอเคผมว่าแค่นี้เราก็พอแล้วนะครับ ซื้อนี่มาก็ได้ มัน damage ขึ้นมาอีกแค่2เองครับแต่ว่าไม่เป็นไร เราก็ประหยัดเงินไว้ก่อนเท่านี้ก่อนนะฮะถ้าเกิดมีอะไรค่อยหาซื้อกันก็ได้นะครับผมโอเคฮะ เราก็ไปลุยกันต่อเลยครับ เกือบลืมร้านชุดเกราะครับผมแป๊บนึงนะฮะขอซื้อชุดเกราะก่อนนะถ้าเราไม่ซื้อนี่เราพลาดมากๆแน่ๆ อ้าวเดี๋ยวนะหล่นของหล่น เกือบไปแล้วไม่ล่ะ
เกาะแบบไหน
เกือบไปแล้วไม่ล่ะ 1,000 gem แล้วเราถ้าเกิดเราอยากได้ gem นี่เราต้องทำยังไงวะเนี่ย
ไหนดีครับ
โอ้ตายแล้ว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 ซื้อไม่ได้ผมไม่เป็นไรฮะ ขอของแค่นี้ก็พอใจ เอาแล้วคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยผมจะไปเริ่มเล่นเริ่มตีมอนแล้วนะครับผมแต่ว่าขอมาที่ร้านเสี่ยงโชคแป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมคำเตือนเปิดกล่องสุ่มที่คนเยอะระวังไม่เข้าตัวนะครับผมมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะโอเคกล่องเคโลโลสุ่มสัตว์เลี้ยงกบบ้องนะฮะ กบบ้องนะฮะโอเคตามนี้กล่องสุ่มซึ่งชุดนี้ผมเคยมาใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อ part ก่อนๆเนี่ยนะฮะ ไอบายแล้วเนี่ยกล่องสุ่มชุดแฟร์จูเรนเจอร์ซึ่งผมไม่เอาผมเหรียญเสี่ยงโชคอันนี้เสี่ยงโชคเอาอะไรวะ ลองเล่นดูก็ได้ซึ่งไม่รู้ว่ามันอ๋อเดี๋ยวรู้แล้วเริ่มหมุนเริ่มหมุน ถ้าเกิดได้ตรงกันเนี่ยเราอาจจะได้ ได้เงินเป็น gem นะคุณผู้ชม รอครับรอ เอาว่าลุ้นว่าถ้าเกิดได้แอปเปิลนี่สบายเลยนะครับเนี่ยนะขอให้เป็นแอปเปิลเถอะนะสาธุ
ดวงไม่ดีเลย ลองใหม่อีกทีนะ
What the fuck What the fuck ไม่ได้ไม่ยอมต้องเอาอีกอย่างนี้ต้องเอาอีกนะฮะ ไปเลย เริ่มหมุน อะไรวะเนี่ย โอ้ my goodness เดี๋ยวก่อนแม่ง ไม่ได้หายเหวเลยปะเนี่ย
ดวงไม่ดีเลยลองใหม่อีกที
ได้100 gem โอ้ได้แค่100 gem กะโหลกกะลามาม่าปลากระป๋องมากฮะซึ่งการลงทุนมีความเสี่ยงครับผมผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในการลงทุนนะฮะ อันนี้เหรียญกาชาปองครับผมได้อะไรครับ กล่องนี้เพิงโลกันซึ่งเพิงโลกันเนี่ยก็จะได้ของหรือว่าเป็นเซตตามนี้นะครับ
สวัสดี
ผมเห็นอันนึงเนี่ยมันจะมีแหวนด้วยอ่ะกล่องสมบัติเขาโลกิ โลกิครับ อะไรว่าแหวนแปลงร่างได้ นะครับกล่องสมบัติแหวนมังกร400พิกเซลซื้อดีไหมเอ่ยเอาลองดู ฟุบ ได้เลยครับ เอ้ยแหวนพลังแปลงร่างมังกรแดงเยี่ยม ซึ่งรู้สึกว่ากด V น่าจะเป็นแปลงร่างนะฮะ กดปุ่ม V ครั้งจะยกเลิก ซึ่งเดี๋ยว เราต้องรู้สึกว่าเราต้องมีพลังก่อนนะครับคุณผู้ชม
สวัสดี
อันนี้มีแหวนพลังแปลงร่างมังกรเขียว เวลาพลัง10วินาทีครับผมคำเตือนกดปุ่ม V ครั้งจะยกเลิกนะฮะ รูปแบบพลังครับผมแปลงร่างเป็นมังกรสีเขียวนะครับผมก็ตามนี้เนาะโอเคซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปซื้อน้ำยาน้ำยาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะผมขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนผมเดินหาประมาณ 3-4 รอบแล้วเนี่ยผมยังไม่เจอร้านอาหารเลยตอนแรกนี่คือเราเจอไปแล้วนะครับผมแต่ว่า ผมเดินออกมาปุ๊บในร้านอาหารนี่แม่งหายไปเลยนะเนี่ย คำแล้วไง ไม่น่าเชื่อว่าร้านอาหารนี่มันจะหายากเย็นอะไรขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งเดี๋ยวช่างแม่ง <laughs> โอ้ my god
เริ่มผู้เล่นใหม่เชิญทางนี้เลยครับ
โธ่เอ้ยหาร้านอาหารไม่เจอแมปมันก็ดูไม่ได้ใหญ่ทำไมกูงงอะไรขนาดนี้วะไอเวนเอ้ยตายจริง แม่งนี่จะหัวร้อนเลยเนี่ยหาร้านอาหารไม่เจอเช็ดเค เฮ้ยเดี๋ยวไอชิบหายนี่กูจะหัวร้อนแล้วเนี่ยเซิร์ฟเวอร์อะไรวะเนี่ยกูต้องโทษเซิร์ฟเวอร์หรือโทษตัวกูเองวะเนี่ยคอมเมนต์บอกทีฮะก็แค่เดินตรงมาปุ๊บตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไอชิบหายแล้วกูเดินวนรอบนี้เลยก็จะหัวร้อนก่อนนอนดีไหมเนี่ยเงินเข้ามาผมเนี่ยซึ่งเงินเนี่ย มี50ป่ะ ไอชิบหายแล้วไอ้50นี่มันก็แลกไม่ได้ด้วยโธ่คุยแม่งผมอยากจะหัวร้อนให้คุณผู้ชมฟังนะฮะแม่งเอ้ยผมช่างแม่งนะฮะอาหารก็ไม่มีโอ้ยกูนี่โคตรสวย พี่ไม้ครับผมพี่ไม้ครับผมไม่รู้จริงๆฮะว่าไอ้50 gem นี่แม่งเอาไปทำมาให้อะไรได้ โอ้ my god อัปเกรดเลือดเราสามารถอัปเกรดเลือดได้นะฮะ เลเวล30ก็มี30แต้ม พลังกับอัพอันนี้ได้นะฮะ ซึ่งเราอัพพลังแค่10พอครับ นี่ครับแล้วก็พลังอัพแม่งให้หมดเลยฮะ ประมาณนี้ ระบบตีบวกครับผมซึ่งเราไม่มีไอเทมตีบวกนะฮะ แล้วก็แสดงอารมณ์ ซึ่งเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยปาร์ตี้สัตว์เลี้ยงยานพาหนะตั้งร้านค้าแล้วก็สะสมการ์ดนะครับซึ่ง เราไปทำ quest ดีกว่าฮะอย่าไปสนใจเลยนะฮะ กับจัดโยโย่10ตัวโอเคไป วิ่งก็วิ่งไม่ได้ โอ้ my god โอเคเรามาทำ quest ดีกว่าฮะเราใส่เราไร้สาระมานานมากๆแล้วนะครับผมโอเค ทีเดียวตาย เป็นไง เป็นไงเอ้า มันไม่ตายวะโอเคเรียบร้อย แปลงร่างก็แปลงไม่ได้โอ้ my god เฮ้ย นึกแล้วหัวร้อนมากๆโอเค อีก2ตัวฮะ เราจะทำ quest ไปเรื่อยๆมาเรียงๆ ไม่เข้าแค่1วะนะ โอเคลองเปลี่ยนนี่ครับ ลองตีดูดิ damage เท่าไหร่1อีบ้า ช่องสมใส่มานี่ วันนี้โอเคเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเรานำ quest ไปส่งนะครับผมจากคุณให้คุณคนเดิมนะคุณผู้หญิงคนนี้ นะครับ สวัสดีฮะตอนนี้เราต้องการอาหารมากๆแล้วนะครับคุณผู้ชม เก่งมากรับ item ภารกิจไปเลยมีอะไรบ้าง ก็จะมี มีใบรับหมวกระดับ1นะครับ เกาะขาระดับ1ได้แล้วเว้ยหิน monster แล้วก็เงินนะฮะ มีเพิ่มเลือดเล็กแล้วก็เพิ่มพลังเล็กด้วยนะผมขอตายแป๊บนี่นะผมแล้วก็มาทำ quest ต่อไปเลยฮะหาเศษโยโย่จำนวน5ชิ้นด้วยกันนะครับนี่ฮะ ซึ่งเราไม่มีสักชิ้นเลยโอเคไม่เป็นไรครับแล้วก็ไปหาเศษโยโย่จากตัวโยโย่นะครับผมโอเคฮะ โช โช ตายแล้ว อุ๊ยนี่ไงออกแล้วนี่ก็คือเศษโยโย่นะครับผมนี่ฮะแล้วก็มีเศษหิน monster ด้วยเศษหินนะครับฟังดีๆผมว่าเศษหินนะครับ เศษหินเยี่ย drop ไปเนี่ยเฮ้ย drop gem ว่ะ เยี่ยมโอเค เราก็จะตีหาไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่ง ลองตีตัวใหญ่ดูดีกว่า น่าจะเป็นบอสนะฮะ นี่เป็นบอส ใช่หรือไม่ เอาตายแล้วเหรอ โคตรขี้กาก โอเค มาดิมาดิโอ้โห drop แต่ gem อ่ะ ผมต้องการเศษโยโย่ครับผมไม่ได้ต้องการ gem อะไรเลยเนี่ยนะแต่ว่า gem เนี่ยสามารถนำไปซื้ออาหารได้นะครับผมก็ มีส่วนสำคัญอยู่นิดนึงนะฮะ ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ นะจ๊ะโอเค drop แล้วกำลังจะพูดเลยว่ามัน drop ยากอะไรเงี้ยนะฮะ โยโย่เหรอ ก็อาจจะมีกระตุกบ้างครับผมก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะเนื่องจากเนี่ยผมกากมากๆแล้วเนี่ยนะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับมันเป็นที่ เน็ตของผมเองครับผมรู้สึกว่ากากโคตรโคตรโคตรพ่อโคตรแม่กากเลยนะฮะ เห็นไหม กากอะไรเบอร์นี้ ตีบางทีตีไม่เข้า นี่มันไม่ตายเลยอะคุณผู้ชมอะไรวะ นี่มันไม่ใช่ของกากๆนะเนี่ย ความรุนแรง20สามารถคว้างได้ด้วยซึ่ง ผมใช้แล้วมันคว้างไม่เห็นได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ ไม่ได้เรื่องเลย ตรงนั้นนี่ก็ตกปลากันใหญ่เลยนะ เราอยากจะไปร่วมตกด้วยแต่ว่าเราไม่มีฝีมือด้านการตกปลาเลยนะครับ ตีไม่โดนด้วยชิบหายเอ้ย part นี้ก็จะมีคำหยาบค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็คงไม่ได้เยอะเกินไปแบบว่า ทุเรศอะไรขนาดนั้นนะฮะคุณผู้ชม นี่ซึ่ง part นี้เราก็จะตีเอ้ย มีปลาหมึกด้วย ลงไปตามร่ายหน้าหนอนแป๊บนึงฮะ drop gem ครับผม โอเคไปตามล่า เยลลี่ไม่ใช่เยลลี่ตามมาเศษโยโย่ต่อนะครับ ทีเดียวตายบ้าง2ทีบ้าง3ที4ทีบ้างฮะ2ทีตาย เอ้ย โอเค drop หิน monster นะครับ เพื่ออะไรไม่รู้ เฮ้ย มาดิโอ้โห drop gem อะไรกันมาเนี่ย เดี๋ยวได้เศษโยโย่เว้ย เศษโยโย่มาหน่อยเศษโยโย่จ๋าเศษโยโย่ซึ่ง part นี้ก็อยู่กันแค่นี้แหละไอ้ห่า พี่ไม้ครับผมตี monster ไปประมาณโห10-20 ตัวเนี่ยแม่งผมยังไม่เจอเศษโยโย่บ้าบอยนี่เลยครับผมนะฮะ แม่งเจอไปแค่3 อันแล้วก็จะไม่เจออีกแล้วเหรอ ไม่ใช่พอระเบิดปุ๊บแม่ง drop นะฮะนั่น แม่งก็ไม่ drop ของจริงมันไม่ drop อะไรเลยพี่ไม้ช่วยด้วย โอ้ยเอา drop แล้ว เยี่ยมนึกว่าจะไม่ drop ถ้าไม่ drop นี่หัวร้อนเลยเนี่ยแม่ง นั่งตีตั้งนานพอเราไม่ได้ถ่ายปุ๊บมันไม่ drop แต่พอเราถ่ายที่ drop เอา drop เอาเลยนะครับคุณผู้ชม แม่งโคตรสองมาตรฐานสุดๆเดี๋ยวเราหาเจออีกอันนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารนะครับผมโอเคฮะ มามึงตายสักที ตายแล้วก็ไม่ drop ไร้ค่าจริงๆ ไร้ค่าที่สุด drop gem บ้าบออะไรก็ไม่รู้แม่ง ได้แค่1 gem ทุเรศมา drop แล้วเว้ยโอเคเรากลับไปซื้ออาหารก่อนนะครับผมแล้วก็ไปส่ง quest ด้วยนะครับซึ่ง ที่เรา กินเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มี quest ให้นะฮะไม่ใช่ดิพอเราทำ quest สำเร็จเนี่ยมันก็จะไม่มีอาหารให้เรานะครับเก่งมากรับไปเทียบภารกิจไปโอเคก็จะมีนี่ผมเป็นชุดเกราะนะฮะ ซึ่งบวกเลือดแค่1โคตรกากบอกตรงๆ โอเคมี20 gem โอเคฮะสามารถเอาไปแลกเงินได้แล้วโอเค
สวัสดีจ้าแลกเท่าไหร่ดี
20 gem ได้50 gem บวก10ได้นี่แล้วครับ สักทีเว้ย แม่รอคอยมานานโอเคครับเราไปร้านอาหารเลยฮะ ออกจากห้องนี้โอ้โหต้องมาโผล่ตรงนี้เลยไอ้บ้าอ้าวพอผมแลกเหรียญ1 gem ครับผมลืมดูว่าตรงนี้นี่มันคือแบบว่า ใช้แค่เหรียญ1 gem แลกไอชิปเป่งเอ้ยสวยเหลือเกินกู รออีก30กว่าวิโอ้ my god อันนี้ก็ได้นะครับโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
สวัสดีจ้าแลกเท่าไหร่ดี
อันนี้ นำ gem มาแลก20 gem 20 gem นี่อันนี้โอเค ประมาณ40เอา60เลยครับโอเคแล้วก็ออกไปด้านนอกครับผมเหมือนเดิมฮะผมก็เลือกที่จะซื้อเนื้อหมูมาผมนะจำนวน20อันนะฮะก็ราคาที่ผมแลกไปก็60 gem นะฮะโอเคซึ่ง quest แล้วต่อไปนี่ทำอะไรครับ ยังไม่มีฮะก็รับต่อเลยนะฮะ
ภารกิจต่อไปเธอต้องไปกำจัดโยโย่ยักษ์
นี่ ภารกิจต่อไป
มันอาจจะยากหน่อยนะเธอต้องโยโย่ยักษ์เป็นกลุ่มนะ
เธอต้องไปกำจัดโยโย่ยักษ์ซึ่งผมไป จัดการโยโย่ยักษ์มาแล้วนะเมื่อกี้แต่ว่า เราจะไม่ทำเราทำ quest ไม่ถึงอันนี้นะฮะคุณผู้ชม เราเหลือเงินพิกเซลเท่าไหร่วะ มันนี่ ซึ่งพี่ไม้เนี่ยเขาก็จะให้เงินแค่ผมตลอดนะก็สบายตัวไปครับผมเนี่ยก็สำหรับคนที่อยากจะได้เงินแบบนี้ก็สามารถไปเติมเงินกันได้นะคุณผู้ชมฮะ ซึ่งผมได้ของมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นของผมนะเพราะว่านานๆไปเดี๋ยวเขาก็เอาคืนแล้วนะครับไม่ต้องมาคงมาขออะไรอย่างนี้นะถ้าเกิดผมให้ผมโดนพี่ไม้กระทืบตายแน่ๆเลยนะครับ ได้มาทั้งหมด4 gem โอ้ my god ได้ซะเยอะผมเกรงใจเชียวนะฮะโอเค เอา quest ไปส่งเลยครับปลาลามแล้วเนี่ย ปลาลามปลาลามปัมปัมปัมไปดูปัมบูมบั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 ม โอเคผมก็ได้เลยวันเนี้ย ใบรับ item มือซ้ายระดับหนึ่งครับผมนะซึ่ง มันต้องไปรับตรงไหนผมก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมช่างแม่ง
สวัสดี เธอเหนื่อยไหม
นะครับ
หลังจากกำจัดโยโย่ยักษ์ได้ฉันมีภารกิจต่อไปให้เธอทำเลยนะคือกำจัดทานตะวันผี15 โอเค
โซเดอะไรเหนื่อยไหม หลังจาก อะไรว่ากำจัดโยโย่ยักษ์ฉันมีภารกิจต่อไปให้นะ กำจัด
ลุยเลย
ทานตะวันนะ
ทานตะวันผี 15ตัวเลยนะ
ใช่ป่าวะ ทานตะวันผีผมเนี่ยจำนวน15ตัว นะครับ โอเคเราไปทำกันเลยฮะ เราต้องร่วมกันทำพวก ซึ่งมันก็จะมีประมาณนี้ผมนะฮะเช่นอันนี้คือโยโย่เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าทานตะวันนะฮะ ตรงนี้ป่าวะ เข้า dungeon ต้องมีการ์ด เราจะไม่ได้ซื้อการ์ดผมเราก็จะเดินเอานะฮะคุณผู้ชม ซึ่งโยโย่ยักษ์เสือกอีกแล้วมาศึกอะไรตอนนี้ มาดิ มาดิโยโย่ยักษ์ มาดิครับผมนี่ฮะเป็นไงรู้เรื่อง ครบเครื่องเรื่องหมัดมวยจริงๆครับผมโอเคซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปที่ต้นทานตะวันนะฮะ ทานตะวันผีสิงนะครับคุณผู้ชม แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยทานตะวัน <laughs> แป๊บหนึ่งเนี่ยครับ กำจัดทานตะวันผี รอแป๊บ เขาบอกกันว่าไอ้ทานตะวันเนี่ยมันอยู่ใกล้โยโย่แล้วทำไมผมไม่เห็นวะเนี่ยผมโง่อะไรขนาดนี้โอ้ my god จะหัวร้อนเลยเนี่ยแม่ง ไม่ใช่หายเผื่อเอาตรงๆนะผมไม่ได้จ้างอะไรนะเว้ยตอนนี้ก็5 ทุ่มกว่าแล้วสมองผมนี่มันรวนมากๆนะครับผมโอเคฮะ แล้วอยู่ใกล้โยโย่นี่ตูจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ใกล้โยโย่ อยู่ใกล้โยโย่ด้วย ทานตะวัน นี่เหรอต้องว่ายน้ำข้ามต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยเหรอครับ แม่ ให้ตายจริงนะเห็ดที่ลาน่าจะฆ่าคนอะไรสักอย่างโอเคไม่เป็นไรผมจะเริ่มทำ quest ต่อกันเลยนะฮะ ซึ่งมัน ทานตะวันผีบ้าบออะไรไม่รู้โอเค ซึ่งต้องฆ่าทั้งหมด15ตัวด้วยกันนะฮะ เรียบร้อย อุ้ยได้เงินเจมด้วย เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้นะครับผมโอเค อันนี้น่าจะเป็นบอสนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเอาเงินนี้ไปซื้อปืนแม่งเลยครับผมเนี่ยก็จะมีปืนใน shop อยู่ด้วยนะฮะแต่ว่า ซึ่ง damage เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะแรงหรืออะไรขนาดไหนนะฮะ อะไรวะ ฝักทานตะวันนะครับผมเนี่ยไม่แน่เดี๋ยวมันจะมีให้เราเก็บสะสมฝักทานตะวันแน่ๆเลยครับผมเพราะว่า มันมีฝักทานตะวันออกมาสักขนาดนี้เนี่ยฮะ เชบ ถ้าเกิดมาให้เราเก็บ gem ก็ไม่น่าใช่ผมไม่ใช่ quest ธนาคารนะฮะ ซึ่ง เอาวะละ เอาวะละ เอาวะละมาเด้มาเด้มาเด้ มาดิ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  มาดิฮะ มาดิโอเคตายไปโคตรกะโหลกเลยฮะ กะโหลกมาก ป้าป้าไอ้มาม่าปลากระป๋องมากเลยครับผมเนี่ยตีแม่ง ตีตี โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยจ้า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  โอเค กี่ตัวแล้ววะเนี่ย อีกหนึ่งตัวนะครับผมโอเคครับหนึ่งตัวแฟนสวย เยี่ยม กินนี่แป๊บนึงครับ แล้วก็เราวิ่งกลับกันเลยฮะ ต้องว่ายน้ำข้ามน้ำข้ามทะเลอีกแล้วผมเลยนะเบื่อจริงๆเลยเนี่ยไอการว่ายน้ำในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เนี่ยผมเนี่ยก็เป็นการเล่นแบบว่าโคตรแบบปัญญาอ่อน <laughs> ยอมรับเลยว่าปัญญาอ่อนมากๆเดี๋ยวเราไปส่ง quest นี้แล้วก็พอแล้วนะฮะเราคงไม่แบบว่า เยอะแยะเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะผมสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็ชอบใจชอบใจผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับโอเคทำไมผมต้องเป็นแบบขอบสนามด้วยวะเนี่ย แม่โอเคผมเนี่ยก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยผมแล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นทางที่ดีเนี่ยคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะฮะรวมถึงการกดกระดิ่งไว้ด้วยผมเพื่อที่จะ เป็นกำลังใจให้ผมก้าวเดินต่อไปนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ ThaiPixel นะฮะ เอาแล้วครับผมสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วผมไปเจอคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีเจ้าครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม